มีรายการวันพรุ่งนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC
บนเวทีนี้
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ
เพชรแคนใหญ่กับยอดบุรพาคู่ต่อไปเป็นพญาโกปีกับสิงโตเงิน
วันนี้นำท่านมาชมคู่มวย
ต่อจากนั้น
ศึกยอดมวยนักบินอะไหล่ยนต์งานนมัสการพระธาตุกู่จาน
ของฝากตาต้า เสกสรรจอมโว
จัดโดยโปรโมเตอร์นักบินอะไหล่ยนต์ครับ
แล้วก็เป็นพายุพักสิงห์อุบล
นี่เป็นนัดประจำวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ที
เพชรร้อยเอ็ดเพชรมงคลแดเนียลแสงมงค่ล
ครับ
เวทีมวยชั่วคราวพระธาตุกู่จานตำบลกู่จานอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ บนเวทีครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรแคนใหญ่
มวย ถือว่าเป็นคู่มวยที่ประทับใจ
ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับทางฝั่งแดง ส่วนมุมน้ำเงินยอดบุรพาส
34,000 นะคะบนเวที
แสงชัยครับ
น้ำเงินนี่ถึงว่าจะเสียเปรียบรูปร่างไปนิดนึงแต่ว่ากระดูกมวยนี่ถือว่าสุดยอด
ยอดบุรพาสแสงชัยครับ
ถือว่าเบอร์หนึ่งระดับ
นี่แดงนี่ลูกศิษย์ของ
อินเตอร์อยู่เหมือนกันนะแต่หัวใจนี่ต้องอยู่ที่หัวใจ
กำนันนิรันดร์ภาคะครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็ลูกศิษย์ของ
ว่าประสบการณ์สูงกว่าแต่วันนี้ให้เปรียบ
บวชไหม
ให้ทางด้านมุมแดงนี่ลอยกว่านิดนึง
เจ้าของศึกดาวรุ่งต่อพิทักษ์ชัยครับบนไหมรวมโชค
คือเพชรแคนใหญ่ ตัวใหญ่กว่านิดนึง
แล้วก็มีทีมงานป้าหำชุมแสงครับ
ได้คนละอย่างครับ
ขอบคุณ
อยู่ที่ว่าไหวพริบก็จะเร็วกว่ากันเท่านั้น
ผู้ให้การสนับสนุนใน การถ่ายทอด
มวยคู่นี้
คู่มวยชิง 30,000 กับ 4,000 ครับ ขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างครับดีจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชน ขอบคุณคลินิกรับรักษาโรคริดสีดวงหายขาดโดยไม่ต้องผ่าตัดสุทัศน์การแพทย์ นี่ขอบคุณ ทางด้านของ รัตนบริการครับ ค่ายมวยสิทธิ์หยกขาวขอบคุณสวัสดิ์พันยางขอบคุณวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงครับ นี่ขอบคุณทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ต จำกัดครับโดยค่ายมวยทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตเสียทรงฤทธิ์กิ่งมะนาวร่วมสนับสนุน
ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเด้ออายไส้นะครับน้ำ
ขอบคุณ มวยหูรุดเจ็ดสีครับ
เย็นๆทีมงาน
นี่สายชูนาตูชี้ตัวให้เล่นต้องมวยหูรุดเจ็ดสีครับ แม่บนเวทีนี่แดงนี่เพชรแขนให่ญ่ครับน้ำเงินนี่ยอดบุรพา
ที ติดตามกันตลอดครับกับผลงานนี่ รายการของเรานะครับมีให้
ถือว่าเป็นมวยใหญ่ครับ
ชมนานๆจะได้เจอกับพี่ชายผมทีนึง ถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอดเลย
นี่อาจารย์ชาติชัยอาทิตย์ตั้งครับ ทำหน้าที่ห้ามบนเวทีมีอาจารย์ยันยง สุริสารครับ มีดับใหม่รวมโชคสิทธิ์รวมโชคครับนี่มีขุนแผน
แดงนี่ประเภทเข่าในฮะ
ชัดชัยศรีสุรกุลครับ
น้ำเงินนี่ประเภทแข้งขวาแล้วต่อย 1-2นี่เร็ว
นี่กรรมการ จากยโสธรครับ
แล้วก็มีศอกคม หัวใจไม่ต้องห่วงครับเสริมใจเหล็ก
ขอไปรายการใบหนึ่งขอไปรายการใบหนึ่ง
กรรมการคุณวิชัยกรรมการชาติชัยอธิตั้ง คู่เอก 34,000 ครับ
แดงนี่เพชรแคนใหญ่ครับไม่ต้องบอกว่าได้ดูของดีหมดยกที่หนึ่งครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
ศึกยอดมวยนักบินอะไหล่ยนต์งานนมัสการพระธาตุกูจานบวกเกียรติเพชรต้องบอกว่ามี2 วัน 2 นัดครับ อันนี้เป็นนัดแรกครับช่อง YouTube เหยี่ยวดำสยามนำ
แดงเจ้าถิ่นกันนะวันจากร้อยเอ็ดครับมวยที่น่าติดตามเหลือเกินนะ
ภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆครับมาให้กับ
น่าติดตามเหลือเกิน
FC ช่อง YouTube เหยี่ยวดำสยามได้ติดตามครับ
ถือว่าเป็นคู่มวยประทับใจอีกคู่นึงครับ
แดงนี่เพชรแคนใหญ่ครับ
ประทับใจ
น้ำเงินนี่ยอดบูรพาครับ
คู่ต่อไปครับดีใจจอยคู่ต่อไปให้ส่ง
ทีมงานหมวดไหมรวมโชคครับ
ทุนการศึกษาเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้
ไอทีมงานหมวดไหม ทีมงานดาวลูกต่อพิทักษ์ชัยครับคู่นี้ 34,000 นะย้ำ 34,000 ครับ นี่ครับบรรยากาศสดๆที่งานนมัสการพระธาตุกูจานครับจัดกันทุกปีครับ
วันนี้ก็มีคู่มวยให้แฟนมาได้ติดตามถึง24คู่นะครับ4คู่
34,000 ถือว่าเป็น
อาจารย์ชัดชัยบอกขึ้นไปทีละ 7 คู่ 5คู่
คู่เอกใหญ่เลยครับ
กับ20 ทั้งหมดนี่เท่าไหร่ครับที่จอย
นี่ครับ
24นะนำใบรายการ
ครับผมใช่
ที่ทีมงานผู้ประกบคู่มวยทีมงานโปรโมเตอร์
ถึงคู่เอกแล้วคู่เอก
ประกบเข้ามาเพิ่มคู่มวยได้เสียก็อีกเยอะนะคะ ไม่ว่ากันค่อยๆขับเคลื่อนกันไปตามที่
นี่ต่อไปจะเป็นยกที่สองครับ
เราไล่เรียงบอกไปนะคะขอบคุณทุกๆค่ายด้วย
นี่ ข้าวหอมครับแม่วันนี้ ยังไม่ติดโปรแกรมที่ไหนครับวันนี้ก็มีทีมงานโอ้ดัง
นี่ครับทีมงานป้าหำชุมแสงทีมงานหมวดไหมครับ
ไอ้เจ้า
ทีมงานต่อพิทักษ์ชัยยกที่สองครับ
หลายๆตัวครับของผู้ใหญ่นิรันดร์นี่ก็
มาตามต่อยกที่สองแดงเพชรแคนใหญ่ครับ
22 นี่ไปเจอกันที่อำเภอกุดจุมตัวนี้แหละครับ
ชกออกทีวีอยู่ตลอดครับไอ้เจ้าเพชรแคนใหญ่ถือว่าเป็น
ทุนการศึกษาเป็นแสนอยู่เหมือนกันนะ
ยก 2นะคะสำหรับหน้าที่ของ
มวยสร้างของ กำนันนิรันดร์ภาคครับ
เพชรแคนใหญ่ในแดงยอดบุรพาน้ำเงิน
ยกที่สองครับ
34,000 ส่วนคู่ต่อไปพญากลูปีกับสิงโตเงินนะคะเป็นหน้าที่ของ
พยายามที่จะขยับครับนี่ครับลงล่างครับซ้ายของยอดบูรพาครับเอาคืนด้วยขวาครับ
พญากลูปีสิงโตเงิน หลังจากนั้นของฝากตาต้า เสกสรรจอมโวลงตัวที่
เพชรแคนใหญ่
6,000 แล้วก็จะมาที่เพชรร้อยเอ็ดเพชรมงคล
โอ้ดูซ้ายของยอดบูรพาครับ
แดเนียลแสงมงคล
คู่นี้นี่น่าสนใจครับเป็นพระเอก
พายุพักกับสิงห์อุบลด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นพระเอกภูธรทั้งคู่ครับ
ทีละหลงไปนั่มตัวละพี่น้องเอ้ย ไล่ๆก็ได้
ชกไปชกมา
ตาไล่
สร้างชื่อจากภูธรครับ
ตัว เริ่มจะเท่ากันแล้วดิใช่ชกไปชกมาตัวเท่ากันครับดูดีๆ อ้าว
นี่ครับภาพสวยๆบรรยากาศดีๆที่ งานนมัสการพระธาตุกูจานครับแดงเพชรแคนใหญ่ครับ
นักมวยตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับดูเห็นชัดครับ
น้ำเงินยอดบูรพาพยายามเปิดเกมครับนี่โต้ด้วยซ้ายครับ
ออกอาวุธเห็นชัดเจนนะ เพชรกลางนาก็ต่อยด้วยนะครับรายการวันที่ 24 พร้อมกับเจ้าเพชรแคนใหญ่นี่ก็ไปด้วย
ถือว่าเปิดด้วยแข้งซ้ายครับไอ้เจ้ายอดบูรพามุมน้ำเงินครับ
ถือว่ารายการที่น่าติดตามเป็นรายการหนึ่งโดย เสียก๊อฟ สายมูลแล้วก็คุณสุริยาจันทเบี้ยว
โอ้
ไปประกบคู่มวยท่านนายอำเภอ
ค่อยๆขยับ
ดูปี
ค่อยๆขยับ แม่ดูยังใจเย็นครับไอ้เจ้าเพชรแคนใหญ่ครับ ซ้ายมาอีกแล้วครับยอดบุรพาน้ำเงินนี่
บนเวทีก็ลุ้น 34,000
ถือว่าเน้นครับถือว่าเน้นครับ
นี่ ทั้งฝั่งฉลาก กินแบ่งรัฐบาลก็กำลังลุ้นเหมือนกัน 2 ตัว3ตัวทิพย์
ลุ้นเหมือนกัน
โอ้ยเอาแล้วครับ
<laughs> กำลังได้เวลาออกคือกัน
มาแล้วครับซ้ายทำงานตลอด
กำลัง test อยู่กำลัง test อยู่
ยอดบุรพา
เดี๋ยวก็รู้
โอ้ยเพชรแขนใหญ่ครับแม่นานๆเน้นครับขวาครับ
จะออกมา 4-5นะมึงหนาวนะ
นานๆเน้นนานๆออกครับขวาของไอ้เจ้าเพชรแขนใหญ่ครับ
59เลยนะอันเนี่ยอัน
แกเปิดเกมตลอดครับเปิดเกมตลอดครับทางด้านของยอดบุรพาครับขยับ
ยก 2 นะครับ
มาได้ไหมได้ไหมยัง เจ้าโอ้ยซ้ายอีกแล้วซ้ายอีกแล้วซ้ายอีกแล้วยอดบุรพาซ้ายอีกแล้วครับเอาโต้ด้วยขวาครับ ซ้ายเนียนซ้ายเนียน ซ้ายเนียนครับ
น้ำเงินเนี่ยดูหน้าตามันไอ้เจ้าซาไก่ ขยับ
โอ้
มันยกครับมันโอ้โห
หมดยกที่สองครับ สนุกครับนี่ครับ
อย่างนี้ครับ
นี่ป๋าอินซีอีสานครับทีมงานป๋าหำ
2ยกผ่านไปนะคะ
ดู
ชุมแสง เชฟคอง101หมวดไหมต่อพิทักษ์ชัยครับทางฝั่งมุมน้ำเงิน ส่วนมุมแดงครับนี่มาดูครับ
เทพมังกรมาที่ 6,000 เทพมังกรมาที่ 6,000 ส่วนคู่ของเสกสรรกับจอมโวไปกลับที่ 6,000 ที่มาวางรางวัลพิเศษไว้
ดาบเงิน มาดแมนครับทีมงานกำนันนิรันดร์ภาคะครับ อยู่ด้านล่างครับ นี่ครับ กำนันนิรันดร์ภาคะครับมาติวเองเลยครับ
คู่มวยวันนี้ถือว่าสุดยอดผลงานครับ
นี่ครับอยู่ข้างล่างครับกำนันนิรันดร์ภาคะครับ
อบต. ปูเป้ที่ปรึกษาคู่มวยแต่ละคู่นี่
โปรโมเตอร์ดังของทางเมืองยโสธรอีกท่านหนึ่งแล้วครับ
ได้สู้ได้ลุ้น
เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้การ
สุดยอดครับ
ครับ
สนับสนุนวงการมวยตลอดครับกำนันนิรันดร์ภาคะ
ส่วนพายุพักกับสิงห์อุบลก็ลงตัวที่ 6,000 ไปแล้วนะ
นี่ครับเซียนดิดยโสธรครับ
ชกต่อจากเสกสรรกับจอมโวนะพายุพักกับสิงห์อุบล
ครับ
นานๆที่จะมีโอกาส
เทพ
วันนี้มี
ได้
มังกรมาวาง 6,000 เพชรนรินทร์ติดต่อ
ติดตาม
ครับ
รายการมวยนัดดีครับหายไป2 ปีครับงานนมัสการพระธาตุกูจานครับปีนี้กลับมาแล้วครับ นี่มาดูคู่นี้ครับ 30,000 กับ 4,000 ครับแดงนี่เพชรแขนใหญ่ครับน้ำเงิน มาแล้วมาแล้วลงตัวแล้ว 20,000
ส่วนคู่ต่อไปจะลงตัวกันที่ 20,000 นะคะ ขอบคุณทีมงานทั้งสองฝั่งพญากูปีกับสิงโตเงินนะคะ 20,000 คู่ต่อไป
มาดูยกที่3ครับแดงเพชรแขนใหญ่ครับกำนันนิรันดร์ภาคะนี่ติวเข้มแล้วนะครับ
ของป่ากับตาต้าเอามีกันเท่าไหร่ว่ามา เสกสรรจอมโบมี 6,000 ไปกับ
ทางด้านเพชรแคนใหญ่ครับส่วนน้ำเงินนี่ยอดบุรพาสอแสงชัยครับ
จากนั้นก็ พายุพักสิงห์อุบลนะครับ
มาดูยกที่
6,000 ตาม
ไม่ได้เห็น
3 ครับ
ต่อบนเวทีเลยยก3
หน้า ไม่ได้เห็นหน้าป๋าหำชุมแสงมานานแล้ววันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมแข็งแรงเหมือนเดิมนะป๋าหำ
ยกที่ 3ครับ ซ้ายผ่านตลอดจริงๆครับทางด้านของยอดบุรพา แต่ว่าหลังจากได้น้ำครับเพชรแขนใหญ่ยก่ 3นี่เดินแล้วครับ
เอาละครับท่านผู้ชมที เกมเริ่มจะเปิดครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
เกมเริ่มเปิดแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
ใครยุบใครย่นใครเหี่ยวถือว่าเสร็จครับ
มาดูคู่นี้ครับ
อย่าเหี่ยวอย่าย่นครับ
แดงเพชรแคนใหญ่ นี่ถือว่าชกประจำในศึกมวยดีวิถีไทย
แพทย์สนามเตรียมใส่ถุงมือ เตรียมพร้อม
โอ้ยซ้ายครับยอดบุรพา
คู่นี้ถึงใจครับถึงเงิน
ไม่โดนครับเพชรแคนใหญ่ครับเข้าซ้ายอีกแล้วครับ ซ้ายอีกแล้วครับ
เอาละครับ เริ่มจับเกมจับจุดกันได้แล้วครับ
โอ้ซ้ายเนียนครับ เพชรแคนใหญ่โต้ด้วยขวาครับ
โอ้ แม่
คู่นี้นี่
นำพิจิตรมวยสยามเอา
ยอดมวยนักบินอะไรยนจัดให้เลยครับ
ถ่ายครับ
ดูครับเป็นประเภท
คู่เอกวันนี้
ลูกหนักลูกแรงครับ ขยับมาเพชรแคนใหญ่
ใครๆก็ลือเหลือเกินว่านักบินเปรมชัยคู่มวยแต่ละคู่วันนี้
ซ้ายก่อนครับต้อง ฝากแข้งซ้ายครับก่อนจะถึงตัวครับ
ไม่ต้องห่วงครับ
โอ้พี่น้องเราได้ดูได้ชมกันอย่างจุใจ
ซ้ายแกจัด ซ้ายจัดซ้ายจ้านเหลือเกินครับนี่ครับซ้ายอีกแล้วครับ
จุใจ
ค่ายมวยทุกๆค่ายได้ทำหน้าที่กันหมด
ยอดบุรพาน้ำเงิน แดงนี่เพชรแขนใหญ่ครับ
ใช่ เอาละครับ
มาดูขวาช้าช้ากว่าซ้ายครับ
เริ่มแล้วครับ
มาซ้ายออกซ้ายออกแล้วได้เรื่องครับนี่ครับ มาเริ่มแล้วครับ
มีมาหมดครับข้าวหอมข้าวกำข้าวเหนียวมาหมดครับมุมแดง
โอ้ยซ้ายกับขวาขวากับซ้ายครับมาดู
โอ้โห
โดยทีม
ว่า
เอาแล้ว
งานท่านกำนันนิรันดร์ภาคะ
ของใครครับของใครครับ
นำทีมโอ้โห
ของใครครับนี่ครับ
สุดยอด
ภาพสวยๆจากช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามไม่ต้องตัดต่อแล้วครับ
หมวดไหมนี่ทีมงานฝั่งนี้
สดๆครับไม่ต้องตัดต่อครับ
ทีมงานป๋าหำชุมแสงทีมงานนี่หมวดไหม
นี่ยกที่ 3ครับ
แหมวันนี้มาครบทีมครบทีม อินสีสารอย่างนี้แผลเทรนเนี่ยหัวใจแหม่ดูครับ
โอ้โห
ใครหนักใครหนัก มวยถูกคู่อย่างนี้
เพชรแขนใหญ่ครับยกที่ 3ครับ
คนดูต้องถูกใจแน่นอนครับ ถูกใจ
ดูในครับดูในครับ
ดูในครับ
ดูในครับ นี่ครับผลงานของนักบินเปรมชัยครับ หลังจากไม่ได้จัด2 ปีครับงานนมัสการพระธาตุกูจาน ปีนี้จัด2นัดครับ17แล้วก็18วันนี้เป็นนัดแรกครับ พรุ่งนี้มีต่ออีก1นัดครับวันที่18 กุมภาพันธ์ อ้าว
ยกสามยกสาม
แม่ทีมงานสั่งเดินเลยครับเพชรแขนใหญ่ทีมงานสั่งเดินเลยครับ
34,000 เพชรแคนใหญ่ ยอดบุรพา
เอา ออกไหน ออกไหน
มวยคู่นี้มันจริงๆครับ
ฉีกทุกความมันนะ
หมดยกที่ 3
หมดยกที่3ครับท่านผู้ชมโอ้โห
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
ยี่ห้อหมูไม่กลัวน้ำร้อนนักบิน
โอ้โห
วันนี้ต้องขอบคุณ
เปรมชัย นี่
เป็นไงนี่ผมบอก
ปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรา
พรุ่งนี้
แล้วว่า
นกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับ
ต่ออีกวันพรุ่งนี้ต่ออีกวัน นี่มาดูพรุ่งนี้เหนือสิงห์เพชรสำโรง
ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนครับ
ใช่
ว่ากันที่เงินแสนละ
ให้การสนับสนุนในการ
สักเพชรเพชรขาวแดนพิฆาตแหวนเพชร
นำคลิปดีๆมาให้ชมครับขอบคุณคลินิก
โอ้
หมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์รับรักษาโรค
20 กว่าคู่พรุ่งนี้
ครับ
ริดสีดวงครับ
แต่น่าจะเยอะกว่านี้อยู่หรอก
<laughs>
นี่ขอบคุณมวยหูรุดเจ็ดสีสายสู้นาสู้ชี้ตัวให้เด็ด
วันนี้ตั้งไว้ที่ 24ก็ยัง สรุปแล้วนี่ไล่ตอนนี้ในประมาณ28
ขอบคุณค่ายมวยสิทธิ์หยกขาว
28 คู่
ทีมงานพอพนมไพรเยี่ยมรับทราบนะคะเลี้ยงไว้แล้วล่ะ
ขอบคุณสุวัฒน์จินประชาภิวัฒน์พันยาง ขอบคุณรัตนบริการครับ
22 23 24
โอ
ขอบคุณวิท้ยาลัย
ยาว
25
เทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไผ่
เอาไอ้ผลเลี้ยงกันอย่าง
ยาว
พัฒนา
จุใจเลย
ไอ้ไส้บอกยาวยาว
แล้วก็ต้องขอบคุณครับ นี่ต้องขอบคุณ
<laughs> ครับผม <laughs> ยาว
ครับ
เลี้ยงไว้ให้แล้วแต่ตอนนี้นี่เอาตามที่เพิ่นแจ้งมาก่อน
บริษัททรงฤทธิ์ทรานสปอร์ต
ครับ
โคโสกตาไล่คือกัน
จำกัดครับ
ตาไล่หรอ
เพิ่นก็ไล่เลี้ยงตามผู้ที่เพิ่นแจ้งมานี่ละเนาะพี่น้อง
นี่ครับทางด้านมุมน้ำเงินครับ หมวด
มันเพิ่ม
เขาเนาะ
ไหมครับ
มาเรื่อยแล้ว
เพราะเป็นยังอยู่กันฮอด 6 โมงแรงทุ่มหนึ่งบุละ
ยอดบุรพาครับส่วนมุมแดงครับ
จังพอดีเดินทาง
กำนันนิรันดร์ทาคาบอกว่าต้องเดินอย่างเดียวครับต่อไปยก
เอาบ่ได้พอกันโดนอยู่กันโดนเลย
แมนอยู่
4ครับเพชรแขนใหญ่ครับ
บ่สุดท้ายที่ท่านไก่มวยดอกโคโสความสุดท้าย
นี่ดาบเงินมีมาแดนเมืองยโส
โปรโมเตอร์ว่าอยู่ได้ก็อยู่ได้
นี่ครับพิธีกรข้างสนามครับ
<laughs> เอา
อยากจะให้ทุกๆค่ายได้ทำหน้าที่กันให้ครบหมดนะคะ
เลขานภิชิตมวยสยามดีเจจอยดีเจจอยนี่ครับ
จ้า สวัสดีค่ะทักทาย FC เราด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก มาตามต่อยกที่ 4ครับ
บนเวทีครับยกที่4ตามกันต่อเลย เพชรแคนใหญ่สิทธิ์กำนันนิรันดร์แดง
ดูแดงเพชรใหญ่ครับน้ำเงินยอดบุรพา
ยอดบุรพาสอพงเพชรน้ำเงิน 34,000 ยก4
ดูคู่นี้
เอา
ดูคู่นี้ครับ ว่ามวยใหญ่เนี่ยพอออกอาวุธนี่มันสนุกครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เหยี่ยวด๊ำมวยสยามครับแล้วก็อย่าลืมติดตามได้ทางแฟนเพจณรงค์นุ่มขุนทดเหยี่ยวดำกับคุยนอกสังเวียนจันทร์ถึงศุกร์
นี่ถือว่าเป็น คู่มวยระดับ
เสาร์อาทิตย์ 11 นาฬิกาถึงเที่ยงครับ เอายก4ครับ
เป็นคู่มวยระดับแนวหน้า ถือว่าสุดยอดนะประเภทไอเดีย IQ
แดงเพชรแขนใหญ่ต้องขยับแล้วครับ
สมองมวยนี่ต้อง
เดินช้านี่โดนซ้ายครับ เดินช้านี่โดนซ้ายของยอดบุรพาครับ ดูแกอืดๆครับไอ้เจ้าเพชรแขนใหญ่วันนี้ครับ ดูอืดๆครับ เอา ดูวันนี้ดูอาวุธออกเหนื่อยๆครับไอ้เจ้าเพชรแขนใหญ่ครับ เอาแต่ว่ามวยไทยครับ
ช่วงยกที่สี่ครับ
ระฆังยังไม่ดังนี่มักจะมีอะไรเกิดอยู่เสมอครับ เดินแล้วครับเพชรแขนใหญ่ยก4ครับ ชาติชายอาทิตย์ตั้งครับกรรมการห้ามบนเวทีครับ โอ้ดูครับ โอ้ขวาแข้งนี้ครับ วางแข้งขวาวางแล้วคาพับคาครับอ้าว ดูแก ดูเหนื่อยๆครับเพชรแคนใหญ่วันนี้ครับ
คู่ต่อไปก็เตรียมพร้อมนะครับพร้อม
แต่ว่ายังมีเวลาครับ
20,000 นะคู่ต่อไปพญากูปีกับสิงโตเงิน คู่ไหนที่ไม่มีรางวัลพิเศษบอกเลยนะคะว่า3 ยก
ต้องบอกนะทำเวลา
เพราะว่าคู่มวยเราเยอะนะคะ
ครับ
ไม่มีทุนการศึกษานี่3 ยก
ยกที่ 4ครับแดงเพชรแคนใหญ่ครับต้องเดินแล้วครับอ้าวซ้ายอีกแล้วครับยอดบุรพาวันนี้มาครบเครื่องครับ
ยก 4ครับ
มีลูกทีบครับ
เพชรแคนใหญ่ยอดบุรพา
โอ้ ดูช้าลงไปเยอะเลยครับไอ้เจ้าเพชรแคนใหญ่ครับอ้าวซ้ายครับยอดบุรพา ทีมงานก็พยายามกระตุ้นหมดยกที่ 4ครับ
หมดยกที่สี่ครับ
เหลืออีก1 ยกละหน้าที่ของบนเวที นี่
เหลือยกเดียวครับ มาดแมนเมืองยโสครับ ดูเหนื่อยๆครับเพชรแขนใหญ่วันนี้ครับ FC นี่อึดอัดเลยครับ ส่วนทางด้านยอดบุรพานี่ก็นี่ครับ ทีมงาน หมดไหมครับทีมงานศึกดาวรุ่งต่อพิทักษ์ชัยก็ย้ำเลยครับกลางเดือนมีนานี่ก็คงจะมีผลงาน
รายงานเลขบอกค่ะตอนนี้3 โตหน้าหลังอยู่
ให้ชมครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ศึกดาวรุ่งต่อพิทักษ์ชัย
3 โตหน้าหลังก่อนเขาคุ้มไล่กัน
วันนี้วันที่
เพิ่งดูไผสิชอบก่อนไผ
17 กุมภาพันธ์วันหวยออกครับ ก็ลุ้นมวยคู่นี้ไปด้วยลุ้นมวยไปด้วย
เศรษฐีใหม่ในวันนี้เพราะว่าอยู่ในนี้ได้หรอ
เบิ่งที่เรา มันอัน หาเก่ามันจะออกหยัง
อันเบิดอยู่ประมาณ50โตอยู่เจจงเอ้ย
ซุมือนี่ก็แปลกเลยบาดสิออกย่ำใดบาดอันย่ำนั่น
ออกไก่เคียงตัวอันก็ได้บ้าง
เงือดหลายเงือดหลาย ว่าแต่เลขที่ออกเขาอ่านใน20ตัวลัดเลย เอาเปรียบเขาคักเนาะ
ยกสุดท้ายมาลุ้นครับนี่กำนันนิรันดร์ภาคะพยายามกระตุ้นครับเพชรแขนใหญ่
เราจะไปซื้อลอตเตอรี่ครับ
34,000 ครับ
หวยรัฐบาล
แม่สั่งบวกศอกบวกหมัดเลยครับเพชรแขนใหญ่ครับ
เดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับยกที่5 นะครับ
มาดูทางฝั่งยอดบุรพาครับหมวดไหมว่ายังไงครับ
เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบนะคะตอนนี้กำลังดูการถ่ายทอดอยู่
นี่ก็ ต้องลุ้นแหละครับ ยกสุดท้ายครับศึกยอดมวยนักบินอะไหล่ยนต์ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบนเวที นี่สดๆทั้งลอตเตอรี่เฮาก็สดๆคือกันได้ทอด
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามจัดให้ภาพสวยๆบรรยากาศสดๆงานนมัสการพระธาตุกูจาน
ครับ เจ้าเวลาออกมาเจ้าเขียนให้ข่อยได้ข่อยที่ประกาศเพราะข่อยที่ประกาศแบบดังๆ
17 กุมภาพันธ์ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับโดยโปรโมเตอร์ นักบินเปรมชัยครับ นี่ยกสุดท้ายแดงเพชรแขนใหญ่ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์
ต้องเขียนให้พร้อมเนี่ย
ยอดบุรพาสอแสงชัยครับ
ฟักได้นี่โคสกปากกากระดาษบ่มีนี่เจ๊จงเอ้ย
หาอ่านแต่มันไม่ประกาศ
ยกสุดท้ายนะครับบนเวที
ยกสุดท้ายครับ วันนี้มีป๋าอินทรีสารครับ มาลุ้นมาเชียร์ทางฝั่งมุมน้ำเงินด้วยครับ วันนี้แก ชกไม่ประมาทครับยอดบุรพาแกพูดภาษามวยบอกว่าชกละเอียดครับ ไม่ประมาท เอาเพชรแคนใหญ่ยังมีเวลาครับ หมัดมีไหมศอกมีไหมครับ ต้องลุ้นครับถ้าลุ้นเข่าลุ้นแข้งนี่อู ยาวครับต้องลุ้นหมัดเสี่ยงศอก ประมาณนี้ครับถ้าอยากจะคว้าชัยครับไอ้เจ้าเพชรแขนใหญ่ครับ พยายามดูครับ โอ้
เข้าสู่ปลายยกที่5ยกสุดท้ายนะคะ 34,000 จะอยู่ที่ใคร
ยกสุดท้ายนะครับยกสุดท้ายครับ
แดงหรือน้ำเงิน
ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างครับ คลินิกนายแพทย์วีรชนคลินิกหมอสุทัศน์การแพทย์
ชาติชายอาทิตย์ตั้งครับแยกครับ
บริษัททรงฤทธิ์ทลานสปอร์ตโดย เสียทรงฤทธิ์กิ่งมะนาววิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษขอบคุณรัตนบริการ นี่ขอบคุณค่ายมวยสิทธิ์หยกขาวสุวัฒน์จินประชาสุวัฒน์ปัญญาง แล้วก็เชียร์มวยตู้ดูมวยตู้ฝากมวยหูรุดเจ็ดสีครับมา ปีกองก็พยายามเร่งนะครับ ช่วงยกสุดท้ายครับ
กำลังจะออกนะครับเลขกำลังจะออกแล้ว
แดงเพชรแขนใหญ่น้ำเงินยอดบุรพาครับ
กำลังจะคลอดมาแล้วก็ไม่ใช่ออกคลอดลูกนะครับเลขจะออก
ต้องยอมรับนะครับการออกอาวุธของยอดบุรพานี่ออกได้เนียนครับ ยอมครับ
เรียนโสบอกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะออก
ก็ต้องรอลุ้นครับผลคะแนนอย่างเป็นทางการครับ
กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็
จะไปเพชรแขนใหญ่หรือว่ามายอดบุรพาครับ
ไปดู ใบสุดท้ายนะครับชูมือน้ำเงินครับ
อาจารย์ชาติชัยอาทิตย์ตั้งครับ
น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะไปด้วยคะแนน
นี่ครับ
5 7 5 7
ชาติชายอาทิตย์ตั้งชูไปที่มุมน้ำเงินครับ
ออกหายเจ็บ เกือบเป็นหาเก้าคือเขาว่าตัวนี้
ยอดบุรพาสอ
ออกบ้านเลขที่กันหน่อย 157
แสงชัยครับเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับก็คงจะลาไปด้วยตรงนี้ครับ อย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ
สุดยอดนะ
ค่ะ